โอเค ผมไปเจอเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Second Piece เนี่ยเราไปเห็นคลิปไอ้ตู่ดำนี่นะคลิปไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ตู้ไอ้ยูยูเนี่ยไอ้
Oh hell no! You are you one of them.
เห็นมันทำนะพอดีผมก็เลยอยากเล่นตามนะเพราะว่าเกมมันดูแบบมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแถมมันมีอะไรนะจูจูสุไคเซนนะฮะช่องนี้กำลังมาแรงนะฮะอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเซิร์ฟวีฟรีนะผมโอเคที่เซิร์ฟวีฟรีนะแม่แอดมินน่ารักจริงๆเฮ้ยเพลงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพลงคอมบัต เอ้ยเอาเรื่องแล้วทำไมไอ้นี่มันใส่ชุดสไปเดอร์คอกวะกองใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยไอ้นี่มี artifact นี่ว่ารวยเหรอ Bandit Beater เฮ้ยมันมี skill ไหม Q E Z W เฮ้ยบล็อกไม่มีโอเกมนี้ไม่มีบล็อก โอ้โหโอ้ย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 เฮ้ย gem บ้า gem ได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแต่ช่วงแรกอาจจะไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมผมจะเงียบๆไปก่อนนะฮะถ้ามีอะไรเจ๋งๆนะผมก็นั่นแหละเดี๋ยวพูดขึ้นมาเองเนาะ You are my special เอ้ยมันสุโคนะไม่ใช่เหรอสุโคนะอ่ะฮะบอกว่าต้องหานิ้วสุโคนะมา5นิ้วแล้วก็ 2,500 gem เฮ้ย gem ก็หาง่ายนะคาตานะนี่ 2,500 เนี่ยซื้อ
Sing, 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 sing.
โอ้ยเฮ้ย
Sing, sing, sing.
ทำไมต้องเป็นคนดำเลยวะเชฟคนดำ แต่มันเกิดไหนเห็นไหมเฮ้ยอะไรอ่ะใครอยู่ข้างบนนะกล้องอิตาโดริปะ1สุโคนะ 7,500 โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยกระจอกเดี๋ยวพี่โชว์ไอ้น้องดูเอ้าเกิดไหนอ่ะ
เกิดเวียงจันทน์เอ้ยหยอกเกิดนี่เลย
อุ้ย น่าว่าละ
โอ้โหโดนวันช็อตมีปืนไหม
NPC เกมนี้มันไม่ได้รอให้แบบเราตีก่อนมันสวนได้เลยแบบ ขอแค่แบบอันเนี้ย
ต่อยมอนแล้วมอนระเบิดใส่ตายเลย
ต้องไม่เท่าไหร่ละ อุ้ย โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ยมันดำเมี่ยมเลยว่าผลอะไรวะบอมมากล้องแซด เอ๊ะอะไรในเกม
ไปฟาร์มเวลกันดีกว่า
เสียงเอฟเฟกต์ไม่มีด้วยนะแต่ถ้าเป็นแสงเอฟเฟกต์แล้วก็ต้องนี่เลยต้องป้องกันด้วยแว่นตาออฟตัสแว่นตาสำหรับเกมเมอร์ที่สามารถป้องกันแสงสีฟ้าจากการที่เราเล่นเกมได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะทำงานหรือการใช้งานอื่นก็เช่นกันและแน่นอน มีแค่นี้เหรอพี่สภาพทนทานไม่พังง่ายนะครับวัสดุที่เขานำมาใช้ก็เป็นวัสดุคุณภาพหากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับร้านค้าแว่นตาออฟตัสและที่สำคัญใช้โค้ดLAZLOส่วนลด100 บาทนะจ๊ะ เป็นใครโอ้ย ยังไงแฉงใช่ไหม 3% เซเบอร์โอ้โห พระเจ้าเหาโอ้ เฮ้ยมีฮอกว่า โอ้ยได้เวลเยอะอยู่เวล338แล้วเดี๋ยว onepiece ต้องมีฮาคิป่ะแล้วฮาคิมันอยู่ไหนวะ
เออนั่นแหละ
อะไรอะสโมกอีกแล้วของซ้ำปุ๊บ ดูหน้ากล้องดู
เฮ้ย
ว้าสโมก
รวยวะ
แซน
เนี่ย
อุ้ยนี่ไงเฮ้ยกล้องเราเป็นพี่น้องกันแล้ว อุ้ย
ตายได้แสงละ
จะได้แสงนะชื่อถูกก็บอกไม่รู้เฮ้ยเหมือนมัน snap เลยอ่ะท่าสี่อ่ะ snap ปะมัน snap ใช่ไหม
กูรอร้านเลยกูอยู่เฉย
อุ้ย จ้ากล้อง อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเต็มเลยโอ้ยหลบโอ้ยกล่องกล่อง
อุ้ย โอ้ไม่แบ่งให้กูเลย
ไม่มีเลยไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่เห็นได้อะไรเลยวะ
อ้าวงั้นแสดงว่าเปิดกล่องต้องรอลุ้นว่าจะได้ของหรือเปล่าเดี๋ยวฮาคิมันซื้อตรงไหนวะ เกมไม่มีฮาคิเหรอ onepiece ที่ไม่มีฮาคิเนี่ยนะนี่ดูก่อนได้เลย
อันนี้ผลอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมีขึ้นอยู่บนหัวแซนไง
อันนี้ให้
มีแล้วเลยมึงไม่ตีเซเบอร์กับกูเหรอ
ไม่เอา นานนี่ไหมครับ ไม่ให้นานหรอกแย่งกันนะฮะ
อยากรู้ว่ามัน drop อะไรเฉยๆแล้วเราจะเอา Infinity Orb มาจากไหนวะ เฮ้ยกล้องมันไม่ใช่สุคุนะเกิด
อะไร
โกโจมารุมกระทืบมัน
ใช่เหรอจะสู้อ่ะ
มาเราจะรุมกระทืบมัน อุ้ยยิงอากาศอะไรไอ้น้องกระจอกฮอเน็ตวัน หนึ่งในใต้ล่าเปิดมุกเกน บอสอะไรมันเปิดมุกเกนได้ด้วยวะ
ไหน
เฮ้ยง่ายง่ายกว่าสุคุนะเลย
มึงโหดแล้ว
เฮ้ยโดนเลย จะตายแล้วยังขยันเปิดอมตะอีกตายดิวะเออตายละ
โอ้ มัน โอ้ยอีฟูดอีฟูด
เอา
ดูดิมันซื้อของ
อ๋อคนที่ทำ damage ได้สูงอ๋อ เกมอย่างงี้ด้วยวะเฮ้ย เอา
เอา
<laughs> โอ้เป็นลมก็ไม่บอกถึงเวลา you are my special หูเจมหูแล้วจะฟาร์มยังไงอะเหมือนมีคนขายของอะไรสักอย่างมาเมืองออเรนทาวตัวตลกอะบาเกียก่อน เออถูกละ
ซูกุนะฟิงเกอร์
เฮ้ยทำไปเล่นไปก็ดีนี่1,500 gem เอ๊ะ Lightning Orb Infinity Orb เลยกองจอกศักดิ์สิทธิ์มันต้องเอาจอกศักดิ์สิทธิ์มา
มันต้องเอาของมาแลกเหรอ
Lunar Finger Lightning Orb ก็อยู่น่าจะต้องตีเซเบอร์แหละ อุ้ยหุ้ยกล้อง อ๋อถ้าแบบ damage เท่าๆกันก็อย่างงี้โอเคไฟกับแสงน่าจะดีที่สุดแล้วแล้วก็ผล Quake กันแหละ
โมไป มันเล่นกู้โอ้ยกูแตก
โอเคมันไม่ drop กล่องเพื่อนของน่าจะเข้าตัวอะไรอย่างงี้เลยได้จอกไหมโฮลิกิว
ไปบอก
เจริญ Change to use if อ๋อกดใช้เลยเพื่อน 30% เท่านั้นที่จะได้ดาบอะไรกันนี่
แล้วถ้าได้ของนะ
จอกศักดิ์สิทธิ์อะโอ้โหเพื่อน <tsk> กูก็อยากได้เหมือนกันหมวดหมู่
ไม่ต้องเอามาแลกหรอก
artifact บ้า เฮ้ย Summon your undead clone when you die เกมนี้มี
อะไรไม่เชื่อเหรอ
artifact ด้วยแต่ไม่รู้หาจากไหนอะมันไม่ได้บอกอะแต่มันบอกความสามารถนะเวลาเราตายแล้วมันจะเสก undead มา cover ก็นั่นแหละโชคดีอูจิฮะโซทำไม่ได้วะชาลินการ mastery ดูดิ ก็อดไลท์มันไม่มีรีวิวท่าอะไรทั้งนั้นเลย
มีฟิล์มบูไหม
<laughs> ไม่มี ไม่มีได้ไงนี่ก็โลกไลเอ็นอย่างเดียวเลย
คนข้างล่างไปเลย ขอบคุณ damage เท่าไหร่
390,000
เอ๊ะผม100,000
เฮ้ยคาชิโมะ <laughs> เจอแล้ว อุ้ยขายแพงจังอ่ะมันขาย 50มันขาย50
ใครไหน
ล้านอะหลังเกาะลิงมาดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยกดอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เควก
เฮ้ยก็ดีเนี่ย
โอ้ก็บินไม่ได้
<laughs>
<laughs> โอ้โกเบน โกเบนนี้
โอ้โห หนวดขาวใช้สึนามิอย่างเงี้ยคือแบบมารินฟอร์ดก็ไม่เหลือบอกให้เลย <laughs>
มันนั่งไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเฮ้ยกล้องกล้องกล้อง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
มึงทำอะไรอ่ะ อยู่ชายท่าอยู่ชายท่า มึงจะทำกูกับมึงโดนแบนเล่นเกมนี้ไม่กี่นาทีจะโดนแบนละ อ้าวไล่ Riding Off ว่ะ ผลดำว่ะผลดำ
ดำโกเลีย
ผลไฟ เดี๋ยว Riding Off drop จากคาชิโมะ 15% อู้โชคดีอยู่นะเนี่ยแล้วต้องการ10 Riding Off เพื่อทำ curse กับ 15,000 gem เฮ้ยจริงด้วย
เอาไป
ซีซอสอุ้ยนี่ไง Shadow Orb 5 Orb แล้วก็ 15,000 gem แบอุ้ยทำไมมันดุจังวะ
อะไรวะ
ตายนะเซียฟไหนอ่ะ
ไม่มี
พอเร็วอุ้ย 6,500 ว้า ฮะ โอเคคนดูเดี๋ยวถ้าเจออะไรเหตุการณ์พิเศษพิเศษเดี๋ยวผมจะอัดเพิ่มนะพอดีว่าขี้เกียจอัดอะเดี๋ยวมันเต็มเครื่องนะ โอเคเนี่ยแหละช็อตเมื่อกี้
ขับรถมาไอ้ขับเรือ
<laughs> ขับรถ
โดนข่าวขับรถ
เฮีย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย impossible อุ๊ย
นี่ไงไม่โดน
<laughs> ไอ้โลน
เอามา
ได้เวลได้เวลได้
ไม่มึงไม่ได้กูรู้
ไม่ได้
กูส่องจองอยู่
ฮะ
เอาได้
เห็นไหมโอ้โหคุณไม่เชื่อใจสโมกแล้วก็เควก
เธอขอดิ
<laughs> เฮ้ยมึงมีแล้วมึงจะเอาซ้ำไปทำไม คนนั้นมันเป็นคอมบัตอะแสดงว่า
เฮ้ย
ไม่มีอารามส่งซ่อนมารนะชิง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 ตัด ท่านี้ดุอยู่อีได้สุคุนะมาแล้วนี่สุคุนะหน้าหล่อ <laughs> skill มันไม่ได้มีอะไรมากนะท่านผู้ชมสุคุนะ skill Z จะเป็นการแบบฟันเฉือนไปด้านหน้า ประมาณนี้ skill X จะเป็นการยิง ปูกะปิ้ว ปุ่มประมาณนี้ skill C จะเป็นการแบบออร่าป๊อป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 ประมาณเนี้ยตอนนี้ผม re stat ไปทิ้งที่ melee นะฮะเราลองตีอันนี้อยู่สุคุนะป๊อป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 อ้า ปิ้วอ้าวเฮ้ย ยิงโดนตัวเฉย ตัดเฉือนโอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะ อุ้ยแรงอยู่แรงแรง มันก็แรงเหมือนกัน เด อ้าวสุคุนะ finger สวยทำมีตาโตริเลยอย่างเงี้ยก็ได้เลยอะสุคุนะจริงๆนะได้อยู่ได้อยู่อุ้ย ได้ orb ด้วยว่ะได้ orb มันเป็น orb ตังเลยจะเชื่อเอ๊ะ orb แสน โกโจเนี่ยกล้อง เดี๋ยวโกโจทำไหนกันเชียว เอา
นี่ไง
<laughs> โกโจ <laughs> เฮ้ย
แหม
เฮ้ย
เฮ้ยผลไฟอะไร
เฮ้ยหมดไฟอะไรน้องกระจอกเอ็ดอะเฮ้ยมันทำอะไรอะมันโกโจแล้วกล้อง อีดยังไงเฮ้ย เนี่ย
อืม
เดี๋ยวปั่น ตายเลยนะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ ตามีก็ได้ด้วย
เฮ้ย
ไม่ตายมันไม่ตาย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีอะตอมิกอุ้ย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 ดูคนที่ดูใครอะแสงข้างบนกล้องแสงข้างบนหัวเห็นไหม
เฮ้ย
ใครอะ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายถึกอยู่ถึกอยู่เฮ้ยอย่ายุ่งกับกู
ไม่รู้
ไปตีหนวดขาวนู่นกูลองฟูกะใช่ไหม ฟูกะ
Boom.
อุ้ยโดนด้วยแต่ก็แรงอยู่มั้งเห็นมันโดดดึงๆอยู่อ้าว
เท่าไหร่
<laughs> มันโดนไฟลวกตูดแล้วมันก็ตายเลยโอ้ย มันอะไรกัน ไอ้ก่อนที่ไม่มีอันนี้ บุคคลที่ชั่วที่สุดในประวัติศาสตร์
ตัวขาวลากมืด
<laughs> เลยลากดำเฮ้ยมันเลื่อนจังวะไอ้หนวดขาวตัวนี้เนี่ยเฮ้ยใครขับเรือมาใครขับเรือมา
เฮ้ยไม่โดน
ก็มึงดูกูนะ เอา
<chuckles>
เดี๋ยวพี่กลางทะเลน้องเนี่ยเมตาใหม่พีกันเงี้ย <laughs> สมัยก่อนเขาก็สู้กันแบบนี้นะก้อง
ใช่อ่ะ
<laughs> เนี่ยไล่ skill ตามเกาะเลยนะ
เออ
อีสเฮ้ย เฮ้ยอีก skill นึงอีก skill นึง ยิง
ไปยัง
ปิ้ว ว้า โกโจตายเลยมันรอก็ no
ไอ้เกาะทะเลทรายเนี่ย
เอ้า ไอ้เจ้าของเรือมันทวงคืนเรือไปแล้วก็เฮ้ยอาวุธสงครามว่ะ
ไอ้ระบบป้องกันตัวเองฮะ <chuckles>
เออมีอย่างเงี้ย นี่ เฮ้ย
เอาเลยยิงยิงยิง
ตรงนั้นอันนี้วะมันไม่มีนี่ปะกล้องชาโดมาชาโดมา เฮ้ย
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 มันตายอยู่ดิ เฮ้ยเอ้ยสวยสวยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยกล้อง โอ้ย
มีตัวนี้มีตัวนี้
มาละเอ้ยสู้เบคอนไม่ได้เฮ้ยเขาแก้ไปแล้วไม่ใช่เหรออ้าว ได้กล่องด้วยวะอุ้ยสุขนาฟิงเกอร์โคตรโชคดีเลย lucky boy เฮ้ยออกเซิร์ฟก่อนกำลังตามกูไม่ให้ดมตูดอะบอกให้เลย